สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นแบบนี้ น่ารักง่ายๆนะคะ เพื่อนๆก็ทำได้นะคะ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ เพื่อนๆ ก็จะมีเหรียญ มีกรรไกร แล้วก็มีริบบิ้นนะคะ เรามาดูริบบิ้นกันก่อนเลยค่ะ ริบบิ้นที่เราจะใช้วันนี้นะคะ เพื่อนๆ เราจะใช้ริบบิ้นตรา TW ขนาด 12 มิล ความยาวอยู่ที่ 31 นิ้ว จำนวน 4 เส้นนะคะ เพื่อนๆจะใช้สีอะไรยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ก่อนจะเริ่มทำเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มาทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เรียงริบบิ้นแบบนี้นะคะ ให้เท่าๆกันนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะตัดให้เหมือนกันทั้งสองด้านเป็นปลายแหลมแบบนี้นะคะ เราจะพับให้ห่างกันอยู่ที่ 3 เซนนะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะ เราก็จะบีบพับแบบนี้นะคะ บีบพับแบบนี้ให้เป็นรอยชัดเจนนะคะ ขั้นตอนถัดไปเราจะวางริบบิ้นไว้2เส้นก่อนนะคะ วางริบบิ้นไว้2เส้นก่อน เราจะทำเส้นที่1นะคะ เส้นที่1วางแบบนี้ เส้นที่2นะคะ เราจะให้ด้านยาวอยู่ด้านบนเสมอทุกๆเส้นนะคะ เส้นที่1เส้นที่2นำมาคล้องเส้นที่1นะคะ เส้นที่3นำมาคล้องเส้นที่2แบบนี้นะคะ ความยาวยังคงอยู่ด้านบนนะคะ เส้นสุดท้ายนำมาสอดผ่านเส้นที่1แล้วล้วงเส้นที่3ผ่านห่วงออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับทุกๆเส้น ให้ได้ฐาน4แบบนี้นะคะ พอเราได้ฐาน4เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ พอเราได้ฐาน4แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนถัดไปเราจะทำเป็นฐาน8นะคะ เราจะเริ่มเส้นด้านล่างก่อนนะคะ เราจะใช้เส้นด้านบนของทุกๆเส้นนะคะ ด้านล่างเราจะพับเฉียงขึ้นไปด้านขวาบน ขวามือพับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายนะคะ ด้านบนพับเฉียงลงมาด้านล่าง และส่วนเส้นนี้นะคะ เราจะนำมาสอดตรงช่องสีม่วงนะคะ พอเส้นโผล่ดึงให้กระชับเลยค่ะ พอเราได้ฐาน8เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะยกริบบิ้นนะคะ เราจะยกริบบิ้นขึ้นมา5เส้นนะคะ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้ เราจะเริ่มเส้นนี้นะคะ เส้นที่2ทับเส้นที่1นะคะ เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3และเส้นที่5ทับเส้นที่4นะคะ ก็จะได้รูปแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะวางริบบิ้นลงแล้วก็หยิบริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาสลับกันนะคะ ให้ริบบิ้นด้านล่างครบทั้ง3เส้นนะคะ ขึ้นมาอยู่ข้างบนให้ครบทั้ง3เส้น เราจะวางเส้นที่อยู่ฝั่งขวามือเป็นเส้นที่อยู่ล่างสุดนะคะ วางลงไปนะคะ แล้วก็หยิบ ด้านล่างขึ้นมาแทนแบบนี้ นะคะ วางลงไปหยิบด้านล่างขึ้นมาแทน วางลงไปหยิบด้านล่างขึ้นมาแทนนะคะ ด้านล่างก็หมดเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆด้านล่างก็หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านบนเราก็เหลือ5เส้นเหมือนเดิมนะคะเราจะวางลงไป1เส้นนะคะเพื่อให้ริบบิ้นอยู่ในมือเหลือแค่4เส้นนะคะเราจะวางเส้นที่อยู่ฝั่งขวามือเป็นเส้นที่อยู่ล่างสุดนะคะ เราจะวางลงไปเสร็จแล้วที่เหลือเราจะสอดเก็บนะคะเราก็วางลงไปแบบนี้เลยเราก็จะเริ่มสอดเก็บเราเริ่มที่เส้นสีขาวนี้ก่อนนะคะ เราจะสอดที่เส้นสีม่วงนะคะ เราจะสอดที่เส้นสีม่วงเพียงเส้นเดียวนะคะแล้วก็ดึง เส้นสีเหลืองจะสอดผ่านเส้นสีม่วงและเส้นสีฟ้านะคะ เราจะสอดผ่าน2เส้นนะคะสอดเข้าไปเส้นเดิมสอดผ่านม่วงฟ้าดึงค่ะ เพื่อนๆอย่าให้ริบบิ้นบิดนะคะ เส้นถัดไปนะคะเส้นถัดไปเราจะสอดผ่าน3เส้นนะคะเพื่อนๆโดยสอดผ่านเส้นสีม่วงสีฟ้าและสีเหลืองนะคะเรียงกันไปแบบนี้ผ่าน3เส้นนะคะ เส้นสุดท้ายเราจะสอดผ่าน4เส้นนะคะเพื่อนๆ สอดผ่าน4เส้นคือเส้นสีม่วง ฟ้าเหลืองและม่วงแบบนี้นะคะ4เส้น เราก็จะได้รูปแบบนี้ เราก็รวบริบบิ้นเข้าหากันนะคะเพื่อนๆรวบริบบิ้นเข้าหากันแล้วก็ดึง ให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับแบบนี้ อย่าให้ริบบิ้นบิดผิดรูปนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเกลียวเขาก็จะหมุนตามกันแบบนี้นะคะ เส้นทุกเส้นจะไม่เรียงซ้อนกันนะคะเราก็ดึงให้กระชับอีกทีนึง พลิกกลับด้านมาค่ะพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะเพื่อนๆพลิกกลับด้านขึ้นมา เราจะยกริบบิ้นขึ้นมา4เส้นนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้เราจะเริ่มเส้นสีขาวนี้นะคะ เส้นที่1เส้นที่2นำมาทับนะคะ เส้นที่1เส้นที่3นำมาทับเส้นที่2เส้นที่4นำมาทับเส้นที่3นะคะให้ได้4เส้นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะวางริบบิ้นด้านบนสลับลงไปกับหยิบริบบิ้นด้านล่างขึ้นมานะคะ ให้ครบทั้ง4เส้นนะคะ เราก็จะวางริบบิ้นเส้นที่อยู่ฝั่งขวามือนะคะ เป็นเส้นที่อยู่ล่างสุดนะคะ เราจะวางลงไปแบบนี้ แล้วก็หยิบริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาแทนนะคะ ทำแบบนี้สลับกันไปให้ครบทั้ง4เส้นนะคะ วางลงไป1เส้น หยิบขึ้นมาแทน1เส้น วางลงไป1เส้น หยิบขึ้นมาแทน1เส้น วางลงไป1เส้น หยิบขึ้นมาแทน1เส้นนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆพอเราได้แบบนี้แล้วริบบิ้นในมือเราก็เหลืออยู่4เส้น เราก็จะลดริบบิ้นในมือให้เหลือแค่3เส้น เราจะวางเส้นที่อยู่ฝั่งขวามือ และเป็นเส้นที่อยู่ล่างสุด เราจะวางลงไปแบบนี้นะคะ ที่เหลือเราจะสอดเก็บนะคะเพื่อนๆ เส้นช่องที่เราจะสอดก็คือช่องนี้ 1 2 3นะคะ เราจะสอด3เส้นนี้เราจะดึงออกมาให้ชัดๆนะคะ เราก็จะใช้เส้นที่อยู่ฝั่งขวามือเป็นเส้นที่อยู่ล่างสุดนะคะ ใช้สอดเก็บเป็นเส้นที่1นะคะ เราก็จะสอดลงไปแบบนี้ สอดสีขาวเพียงเส้นเดียวนะคะ แบบนี้ นะคะ สอดเส้นเดียว เส้นถัดไปเราจะสอดสีขาว แล้วก็สีม่วงนะคะ สอดผ่าน2เส้นนะคะเพื่อนๆ สอดผ่าน2เส้นแบบนี้ เส้นสุดท้ายแล้วเราจะสอดผ่าน3เส้นนะคะเพื่อนๆ 1 2 3นะคะ เราก็ดึงออกมาแบบนี้นะคะ พอเราสอดเสร็จนะคะเพื่อนๆก็จะได้แบบนี้ เราก็ดึงให้กระชับอีกทีหนึ่งนะคะ ดึงให้กระชับทุกๆเส้นนะคะ ให้ความตึงแต่ละเส้นเท่าๆกันนะคะ พอเราตึงได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเราก็พลิกกลับด้านมาค่ะพลิกกลับด้านมานะคะ เราก็ดึงให้กระชับอีกทีนึง ให้ความตึงแต่ละเส้นเท่าๆกันนะคะ ขั้นตอนถัดไปเราจะสอดเก็บนะคะเพื่อนๆเราจะสอดเก็บเราจะเริ่มเส้นนี้ก่อนนะคะ เราก็จะสอดไปตามหน้าเส้นเดิมนะคะ สอดไปตามเส้นเดิม <coughs> โดยผ่านไป4เส้น1 2 3 4นะคะ ก็ดึง สอดผ่านหน้าเส้นของตัวเองนะคะลอดริบบิ้นไป4เส้นนะคะ แบบนี้ สอดหน้าเส้นของตัวเองเลยนะคะ สอดหน้าเส้นของตัวเองผ่านไป4เส้น สอดหน้าเส้นของตัวเอง ผ่านไป4เส้นแบบนี้นะคะ ทุกๆเส้น สอดเหมือนกันหมดนะคะ เราจะทำหมุนไปทางขวามือนะคะ แบบนี้ พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็ดึงให้กระชับอีกทีนึงนะคะ ดึงให้กระชับ ให้ความตึงแต่ละเส้นเท่าๆกันนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเราก็พลิกกลับด้านมาค่ะพลิกกลับด้านมา เราก็สอดเก็บเหมือนเดิมนะคะ สอดเก็บโดยสอดที่หน้าเส้นของตัวเองผ่านไป3เส้นนะคะ สอดที่หน้าของตัวเองผ่านไป3เส้นแบบนี้ หมุนไปทางไหนก่อนก็ได้นะคะเพื่อนๆเราจะหมุนไปทางขวา สอดที่หน้าเส้นของตัวเองแล้วก็ดึง สอดที่หน้าเส้นของตัวเองผ่านไป3เส้น นะคะ สอดที่หน้าเส้นของตัวเอง แล้วผ่านไป3เส้นแบบนี้ ทำให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ ทำให้ครบทั้ง8เส้นเลย แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะคะด้านหลังนะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะเราก็สอดเก็บอีกทีนึงนะคะ สอดเก็บเหมือนเดิมหน้าเส้นของตัวเองแล้วผ่านไป4เส้นนะคะ เราก็เก็บแล้วก็ตัดริบบิ้นได้เลยนะคะ เพื่อความแข็งแรงอีกรอบนึงนะคะเพื่อความแข็งแรงของริบบิ้นนะคะ เพื่อความ แข็งแรงของดอกเราก็จะสอดเก็บอีกทีนึงแล้วก็ ส่วนที่เหลือก็ตัดทิ้งได้เลยค่ะส่วนที่เหลือตัดทิ้งได้เลย นะคะเราก็ได้แบบนี้แล้ว เราก็ดึงให้กระชับอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อความสวยงาม ส่วนที่เหลือเราก็ตัดออกได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะเราก็ได้แบบนี้แล้วน่ารักน่ารักง่ายๆนะคะเพื่อนๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะบุ๋มลงเราก็กดลงไปนะคะเพื่อนๆกดลงเขาก็จะบุ๋มนะคะแบบนี้ นะคะ เหรียญโปรยทานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มาทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ